เชิญท่านต่อไปอาวลัยพักค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็วลัยพักตร์ ชุมทองนะคะ ก็อายุ สี่สิบสอง ปีนะคะ ก็อยู่หลักสูตรแพทย์วิถีธรรม เจ็ด ปี แล้วก็ หก เดือนนะคะ ก็จะส่งการบ้านนะคะ ก็เดือน เดือนที่แล้วนะคะ ก็ เอ่อ ดู ดูใน ดูในออนไลน์ แล้วก็ได้รู้ว่าที่ที่บ้านปลวกเยอะนะคะ แล้วก็มันก็ขึ้นบ้าน แล้วก็ปกติก็จะไม่อยากใช้สารเคมี แล้วก็ไป ไปดูเขาบอกว่าให้ใช้ใบมะกรูด ใบขี้เหล็ก แล้วก็เกลือหนึ่งช้อนกับน้ำหนึ่งลิตรนะคะ ก็ ก็ทำนะคะ แต่ว่าก็คือ ลาดไปแถวบ้านเนี่ยก็ไม่เห็นตัวนะคะ ก็ทำไปสักสามอาทิตย์นะคะ แล้วก็พอมาอยู่คืนวันหนึ่งอะค่ะ ก็ ไปนอนเฝ้ายาย แล้วก็อยู่ๆนอนๆก็แบบแป๊บปั๊บแป๊บปั๊บขึ้นทั้งตัว <laughs> นะคะ แล้วก็คันนะคะ คัน แล้วก็นึก นึกออกเลยนะคะ ว่าเออเราไปฉีด แต่ว่าตอนนั้นตอนที่เราฉีดเราไม่เห็นปลวกเราแค่ฉีดรอบบ้านเฉยๆอะค่ะ ก็เลยคิดว่าเออตามเร็วดีมากเลยกรรม <laughs> นะคะ ก็คือแสบปวดแสบปวดร้อนแล้วก็คันทั้งคืนนะคะ แล้วก็เป็น เป็นแผลเกาถลอก แล้วก็ไม่ต้องนอนสามวัน <laughs> นะคะ ก็ ก็เลยว่าเออเรา เราชดใช้นะคะ ชดใช้ แล้วก็ เออ ก็ ก็จะ จะมาพูดใน พูดค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สาธุค่ะ ยินดีด้วยค่ะ เราเป็นคนดีค่ะ ก็เลยได้ชดใช้เร็วนะคะ
อืม
ค่ะ
ชั่วไม่ช้านะคะ
<laughs>
ทำชั่วได้เห็นผลไม่ช้านะคะ ไม่ ก็ไม่หนักแล้วก็ไม่นานนะคะ แต่ว่าใช้แล้วก็หมดไป ก็จะได้ไม่ติดค้างกันค่ะ ค่ะ ยินดีด้วยค่ะ